Do you understand? เข้าใจนะ ทุกครั้งนะครับ ต่อไปสัญญาณที่สามนะครับ รวมเรียกทั้งหมดครับ ยาวหนึ่งครั้ง นี่ มาหาที่นี่นะครับ ไฟไหม้ น้ำร้อนลวกอะไร ฟ้าลงฟ้าผ่าอย่างนี้ เอาเป่าครับ สั้นยาว สั้นยาว เกิดเหตุ เขาลักเมียน้อยผมไป ชักธงชาติ บางครั้งเราจะ โอ้ย มาไปครับ เป่าให้สัญญาณก่อน หยุดเงียบคอยฟังคำสั่ง เป่า หยุด เห็นไหม คนจะทำอะไรเขาจะได้รู้เลย ต่อไปครับ ชักธงลงครับ อย่าลืมปิดนะครับ